สไปกาผมยาวตกก้นก็ไปยิงปืนแก๊ปเนาะ โอ้ย บ่อยากคือเก่าแล้วเนอะ เป้เอ้ย แอบเอ้ย ให้มันทันหมู่แน่ เฮ็ดเพียงก็ได้ เจ๊ติ้งไปสักเถอะ กระติง บ่ทันมาบ่ อย่าไปขึ้นนำลาวติงเอ้ย ตาล็อกนะ หิมา หิมา แล้วมึงอาบน้ำ ม่วนๆ ไอ้โยม ม่วนๆ เมื่อวานนี้ก็ม่วนแนวนี้บ่ ฮะ โอ้ย มันพากันมา ຢ່າຈັກຫຼາຍຫຼາຍ ມັນຍື່ນທ້ອງ. ວ່າແລ້ວອີຕາຫ່າ ເຕະເຂົ້າແອບ. ກູຊິຖາມເຂົາຢູ່ ມັນເອີ້ນວ່າແນວໃດອັນນີ້ ເຂົາຄືຢາກໄດ້.
รูปที่ 3 นะครับ คุณสมประสงค์ วงเหรียญทอง และคุณบุญนำ วงเหรียญทองครับ ถวายคู่กันรูปที่ 3 นะครับ ค่อยๆ ไปนะคุณย่านะ รูปที่ 4 นะครับ คุณราตรี ดำริมุ่งกิจ และคุณสวนิต งามสิรินะครับ ถวายรูปที่ 4 นะครับ
แต่มาอยู่กับหลวงลุง หลวงลุงบวช
รูปที่ 5 นะครับ
2510 มาเป็นเด็ก
นางคำมุก พิมพ์จันนานะครับ ได้ถวายเป็นที่ 5 นะครับ รูปที่ 6 นะครับ นางเข็มพร ป้องหลักคำนะครับ ข้าราชการบำนาญนะครับ
ก็อยู่วัดท่าชีคุณ
รูปที่ 7 นะครับ นางสุภาวดี เชื้อขาวพิมพ์ ข้าราชการบำนาญครับ รูปที่ 8 นะครับ อีกรอบหนึ่งครับ นางพิทักษ์
มีโอกาสเจริญพรโยมที่นี่
นะครับ เป็นคุณปิยนันท์ องค์ปราชนะครับ
สาธุ สาธุ
เดินนั่งไม่ไหวก็ยืน
เจ้าภาพถวายกองผ้าป่าจตุปัจจัย
เรียบร้อยแล้ว
ไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งนั้นนะครับ
ลำดับต่อไป
อันนี้พระสงฆ์รับ
ลำดับต่อไปนะครับ
ผ้าไตรจีวรบังสุกุล
พระสงฆ์จะ
และจตุปัจจัย และพระสงฆ์ท่านจะได้อนุโมทนาพร
ท่านประธานครับ ทั้งในภาคเช้า แล้วก็ช่วงเช้านี้อีก นะครับ
พระทำไมไม่ยิ้ม
ได้ดำเนินกิจกรรม
เพชรยิ้มในเพชร
หรือแม้กระทั่งช่วงตอนถวาย
เพชรยิ้ม
ผ้าป่าสามัคคี
ยิ้มก็ได้
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขี ติ กายโยโกภวัตสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ กาย
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของท่านพระอาจารย์เพชรนะครับ
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา
ท่านได้ถวายพระป่าแล้วก็
นุ ภาเว
พระสงฆ์จะได้
นัส
ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้ในวันเนื่องในวันเกิดของท่านพระอาจารย์เพชรนะครับ
ตาโส ทิ ภ วันตุเต ชยันโตโพธิยาโมเล
เอาอยู่ตรงสุดนะ
สัยานันนิวัตโนเอวังตวังวิชโย อิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสอัตวิโภคะเล อภิเสเกธรรมปัมปุนทานังอาคาปันโตป
เดี๋ยวท่านประธานฝ่ายบรรพชิตจะได้เมตตา
โมทติสุมัง
ประพรมน้ำพุทธมนต์แก่ผู้ร่วมงานประธานแล้วก็เจ้าภาพ
สุมังค ลังสุปป
ในการนี้นะครับ
ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาเกนังกายกังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโน เนติเตปทากินาปทากินานิการตวันนลปันตันเต ปทากิเนโสหันทลันโตสุขิโตวิโรโตพุทธศาสเนหโรโกสุขิโตโหหิสังส Sabbehi ñātibhi atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
สาธุ
เอาใส่นางรำหลายๆ ท่านพระครู
ญาติโยม
เอาเปียกๆ เลย จั่งฟ้อนอ่อนกว่าเก่า
ผู้ที่มาร่วมพิธีวันนี้นะครับ อิ่มอกอิ่มใจ
นางรำนี่ให้อายุยืน 200 ปีทุกคน ให้ฟ้อนนำกันอยู่นี่ บ่ให้ไปไส
ท่านประธานฝ่ายบรรพชิต
ผู้ใดสิฟ้อนนำอีกคราวหน้า ยกมือขึ้น สาธุ มาอยู่ มา ท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์นะครับ ได้มอบใบอนุโมทนาบัตร จตุปัจจัย แล้วก็ของที่ระลึกให้กับเจ้าภาพ เจ้าของโรงแรมเคียงโขง นครพนมนะครับ
จะได้มอบวัตถุมงคลนะ ประจำพระร่วงนะ เป็นหลวงปู่ลิ่นนะ ทีฆปัญโญ อาจารย์สายกรรมฐานประจำวัดโพธิ์ชัย บ้านหนองบ่อนะ มาที่นี่พระ เรา
พี่น้องชาวบ้านหนองบ่อ คณะนางฟ้าทั้งหลาย ได้พากันผูกแขนเอาขวัญของนางฟ้าบ้านหนองบ่อ พากันผูกแขนเจ้าภาพ อันผูกแขนนี่หมายความว่าบ่ให้ไปไส ให้เพิ่นมาดุๆ ว่านี่นะ
นะครับ เมื่อผูกคุณออนกัญญาเสร็จแล้วนะครับ
พี่น้องชาวบ้านหนองบ่อ นางฟ้านางสวรรค์ทั้งหลายผูกแขนเจ้าภาพ เพิ่นได้เอาผ้าป่ามา
ประธาน
ผูกแขนนี่หมายความว่าบ่ให้ไปไส ให้อยู่ในนี่ ได้ความหมายเพิ่นน่ะ ให้มาดุๆ เพิ่นว่า <laughs>
เอ็นดูปานลูกหลานนะ
พี่น้องชาวบ้านหนองบ่อพากันผูกแขนพระเค็ด พระเค็ดกับพระเพชรนี่เป็น อันนี้พระเพชร
ความผูกพันรักใคร่
เป็นพระเค็ดนี่ ญาติโยมพ่อแม่เอามาถวายท่านพระครูบวรตั้งแต่เป็นสามเณร แล้วก็จัดการบวชเป็นพระภิกษุให้ บวชเป็นพระภิกษุเสร็จแล้วก็ให้มาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ดูแลวัดโพธิ์ชัยบ้านหนองบ่อนี่แหละครับ ถือว่าบุญบารมีของท่านนี่มากมาย เป็นเรื่องอัศจรรย์ ไม่ได้เกิดอยู่ที่นี่นะ แต่ว่าสามารถที่จะผูกใจของพี่น้องชาวบ้านหนองบ่อได้ เป็นที่รักอย่างยิ่ง หายากในบวรพุทธศาสนา ที่จะมีพระสงฆ์ที่เกิดมามีบุญบารมีมาก ท่านเพิ่งบวชได้ไม่กี่พรรษา แต่พี่น้องชาวบ้านหนองบ่อนี่ฮักแพงกับปานเป็นลูกเป็นหลาน สังเกตดูครับว่าท่านจะเป็นที่รักมากของพี่น้องชาวบ้านหนองบ่อนี่นะ
หลวงพี่พระภานุวัฒน์ ทินวังโส หรือหลวงพี่เคสนะครับ ด้วยกันนะครับ ผูกให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวย
ตั้งแต่อายุ 10 กว่าปี
โยมพ่อชื่ออะไร
ชื่ออำนาจ
ชื่ออำนาจ โยมแม่ล่ะ
อุสาจ้ะ
อุสา แล้วจะไปเจอท่านพระครูบวรได้อย่างไร
ถ้าเข้ารำบายศรีพร้อมแล้วเชิญ
ตอนพระเป็นเณรอยู่กรุงเทพฯ แล้วท่านไปเจอกัน แล้วพระก็เลยแนะนำว่าหลวงปู่ท่านเมตตา ก็เลยมายก
อ๋อ ดีแล้ว ดีแล้ว
แล้วพออายุครบบวช บวชพระก็ขอมาจำพรรษาอยู่ที่นี่
ดี ดี เขาอาจจะเคยเกิดที่นี่สมัยก่อนเนาะ เพราะมันเป็นพระ เป็นวัดที่ใหญ่มากเลยนะ ในประวัติศาสตร์นะ หมู่บ้านนี้นะ เป็นมีพระเถระที่ โอ้ โด่งดัง โด่งดัง
วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเย็น จึงได้เชิญบายศรีเครื่องสู่ขวัญท่าน ให้ร่ม
มีฟ้อนบายศรีให้ด้วย สงสัยเคยเกิดเป็นยาปู่ลิ้นมาเกิดซะบ่
ปากกาแก้วหอมระรื่น
ปลื้มอกปลื้มใจ พระอาจารย์เคสนี่อาจจะเคยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ลิ้นจากอดีตก็ได้ ถึงได้กลับมาอยู่นี่เนาะ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์เลยเนาะ คนบ้านหนองบ่อเขาพอบ่ได้บวชแบบลาว ลาวอยู่กรุงเทพฯ พอได้มาอยู่บ้านหนองบ่อ
ปีเดียวเด้อ ปีเดียวคนแท้
อันนี้มี พี่น้องชาวบ้านเฮาได้ยกขันหมากเบ็งบูชาครูสมทบผ้าป่า สมทบผ้าป่าบ้านนาหินกอง บ้านหลากหลาย มา พี่น้องคณะเหล่านี้นี่เคารพนับถือหลวงปู่ลิ้น และก็ท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์อย่างยิ่งเลยนะครับ นี่คือบุญบารมีที่ท่านพระครูได้บำเพ็ญภาวนามา พี่น้องก็เลยมาสมทบบูชาสัมมาคารวะ ถวายบายศรี ถวายขันห้า แล้วก็ท่านพระครูก็ให้พร สาธุ
Bluetooth canceled.
นี่คือนำสีโคตร
นี่เป็นพี่น้องไทบ้านหนองบ่อ ญาติพี่น้องลูกหลาน ญาติสนิทมิตรสหายมาผูกแขน
ที่นวังโสในวันนี้นะครับ
พี่น้องบ้านหนองบ่อนี่ติดอกติดใจขนาด บ่อยากให้หนีไปไส เขาบอกว่าให้เป็นเจ้าคุณ ให้เป็นเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะหนไปแบบนั้นแหละ บ่ให้ใหญ่ปานใด ให้เป็นแค่ประมาณเจ้าคณะหน <laughs> เอาทีมงาน ทีมงาน
พี่น้อง
ทีมงานคู่หูดูโอ
สร้อยเนาะ มุกดาหาร หมู่บ้านนะครับ นี่ก็ศิษย์หลวงปู่ทั้งนั้น
สงสัยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ลิ้นจากอดีตเด้อนี่ จึงได้มาเกิด ได้มาอยู่ที่นี่ ให้แข็งแรงดี
ของคำสร้อยเท่านั้นเด้อ
ครูเป็นเณรก็อยู่กับโน่นแหละ อยู่กับถ้ำผาแอก
ท่านพระครูบวรได้เล่าให้ถึงพี่น้องมาคารวะ